สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jdoratube นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ แอดมิน Natto ครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์การเรียนภาษาญี่ปุ่นและเทคนิครวมถึงวิธีต่างๆที่ผมใช้ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ โดยผมนะครับเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศไทยในโรงเรียนไทยนะครับ ไม่ได้เป็นลูกครึ่ง ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนคนญี่ปุ่น รวมถึงไม่ได้ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะสอบวัดระดับหนึ่งได้ตั้งแต่ยังสมัยยังเป็นนักเรียนอยู่ครับ โดยที่ผมยึดนะครับ ห้า ข้อนี้ในการเรียนของผม อันนี้ต้องบอกตรงว่านี่เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะยึดคำว่า IKKYU นะครับ IKKYU ก็คือระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับที่นักเรียนภาษาญี่ปุ่นแทบทุกคนนะครับ อยากจะไปให้ถึงและสอบให้ได้นะครับ ไอ้คำว่า IKKYU ที่ผมจะพูดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อยให้ฟังนะครับว่า IKKYU ในที่นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และมันจะช่วยให้พวกคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ยังไงนะครับ IKKYU นะครับประกอบด้วยตัว I K K Y U นะครับ I ตัวแรกเนี่ยผมบัญญัติว่ามันคือ อิโชเกงเม อิโชเกงเม นะครับ ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราไม่ อิโชเกงเม หรือทุ่มเทตั้งใจเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปถึงหมายที่เราวางไว้ได้ยากถูกไหมครับ อิโชเกงเมเนี่ยเวลาเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณครูหรือเซนเซเนี่ยจะชอบบอกว่าอิโชเกงเมเบนเคียวเชกุดาไซตั้งใจเรียนนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเราอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจ รวมถึงการพูดภาษาญี่ปุ่นให้เก่ง การประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้เร็วนะครับ เราก็ต้องมีความเป็นอิโชเกงเมคือความตั้งใจที่จะทำนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือตัว K K ตัวที่สองเนี่ยผมบัญญัติว่ามันคือคิ คิ คิเนี่ยแปลว่าใจนะครับ หรือความตั้งใจนะครับ ในการเรียนภาษานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าถ้าใจไม่มานะครับ รับรองว่าโอกาสสำเร็จยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณ途中で諦めちゃうมันจะทำให้คุณล้มเลิกไปกลางคัน หรือมันอาจจะทำให้คุณแบบ ซึซึกะไนคือ ไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใจเราไม่มานะครับ โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราตั้งใจแล้วเนี่ยเราจะต้องมีใจให้กับสิ่งที่เรา เอ่ออยากจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่สามของคำว่า IKKYU ก็คือตัว K เช่นกันนะครับ ตัว K ตัวที่สามเนี่ยผมบัญญัติไว้ว่ามันคือโคซึโคซึนะครับโคซึโคซึก็คืออย่างขมักเขม้นหรือทำอะไรอย่างไม่ย่อท้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ การทำหรือการพูดทบทวนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สมัยที่ผมเป็นนักเรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเหนือกว่าคนอื่น เพราะว่าผมมีโคซึโคซึ มากกว่าหลายๆคนนะครับ เวลาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยอิโชเกเมเบงเคียวสุรุคือหลายคนเนี่ยมีเหมือนกัน ทุกคนตั้งใจเรียนเหมือนกันได้เวลาอยู่ในห้องเรียน แต่ว่าเวลาอยู่นอกห้องเรียนเนี่ยอันเนี้ยเราแข่งกันตรงนี้ครับ คือสังเกตได้เลยนะฮะว่าถ้าแข่งกันแค่ในห้องเรียนเนี่ยความแตกต่างมันไม่ชัด แต่ความแตกต่างมันจะชัดมากขึ้นตอนอยู่นอกห้องเรียนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เทคนิคต่างๆที่ผมหยิบมาใช้เนี่ยมันคือสิ่งที่ไปเติมเต็มทำให้เรา โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมห้องหลายๆคนครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สี่ของคำว่า IKKYU คือตัว U นะครับ U ในที่นี้คือ ยูกิ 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 แปลว่าความกล้าหาญนะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าสิ่งที่เราเรียนมาเราต้องกล้าเอามาใช้นะครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือ เราต้องเอาพุทออกมา ลองสังเกตได้ง่ายเลยนะครับว่า รอบๆตัวเราเวลาเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีกี่คนกันที่กล้าพูด มีกี่คนกันที่กล้าใช้สิ่งที่เรียน หรือมีกี่คนกันที่กล้าที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับในการเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยไล่มาตั้งแต่อันที่หนึ่งคืออิโชเกงเมตั้งใจคิคือเราต้องมีใจในสิ่งที่เราเรียน หรือต้องมีความชอบความรักในสิ่งที่เราเรียนนะครับโคซึโคซึไม่ย่อไม่ท้อขมักเขม้นตั้งใจเรียนทุกๆวันนะครับทำต่อเนื่องและยูกินะครับคือกล้าที่จะนำสิ่งที่เราเรียน หรือกล้าที่จะนำสิ่งที่เราคิดเนี่ย มาใช้มาพูดมาเขียนนะครับ ถ้าเป็นยุคนี้ก็มีโซเชียลหรือว่ามีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มมากนะครับในการปล่อยของ เราสามารถจะปล่อยของผ่าน โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Twitter หรือ YouTube นะครับ เราสามารถที่จะปล่อยของได้หมด ขอแค่เรามียูกิ มีความกล้าที่จะทำนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของคำว่า IKKYU นะครับ คือตัว U ซึ่งตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆ ในการประสบความสำเร็จของการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ U ในที่นี้เนี่ยผมบัญญัติว่ามันมาจากคำว่าอุคากาอุ อุคากาอุ อุคากาอุเนี่ยเป็นเคนโจโกหรือรูปถ่อมตนนะครับ ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าคุณไม่มีตัวสุดท้ายตัวนี้เนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าคุณสำเร็จยากมากๆนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอุคากาอุตัวนี้ที่ผมบัญญัติขึ้นมาเนี่ยมันคือการฟัง มันคือการถามไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว แต่เราไม่รู้จักที่จะถามเวลาที่เราไม่เข้าใจ หรือเราไม่รู้จักที่จะเข้าหานะครับ คนที่เรามองว่าเป็นไอดอลในการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จก็แน่นอนว่าจะน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าอุคากาอุตัวนี้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับ เพราะว่ามันคือการที่คุณไม่เข้าใจแล้วคุณต้องถาม ซึ่งการเรียนภาษาญี่ปุ่น เป็นการเรียนภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยできなくてわからなくて当たり前คือเราไม่เข้าใจเราทำไม่ได้เราพูดไม่ได้เนี่ยมันอัตริไมหรือเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ปกติ มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่รู้แล้วถาม การที่เราไม่รู้แล้วฟัง การที่เราไม่รู้แล้วอุคากาอุยังมีความหมายว่าโฮโมงสรุด้วยนะ คือหมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วเรายังอุคากาอุคือเรายังเข้าไปหาคนที่รู้เพื่อสอบถามเนี่ยถือเป็น key success ที่เร็วมากๆนะฮะเพราะว่าเวลาเราเรียนแล้วไม่เข้าใจแล้วเรากล้าที่จะถามเนี่ยมันก็จะทำให้เราก้าวขึ้นมาอีก step หนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย IKKYU ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ระดับหนึ่งที่พวกคุณหวังจะสอบให้ได้นะครับ แต่มันมีความหมายแฝงไว้อย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว I แรกคือ อิโชเก้งเมคือเราต้องตั้งใจเต็มที่นะครับ ตามมาด้วยตัว K คือคิเราต้องมีใจหรือมีความรักในสิ่งที่เราจะลงมือทำตามมาด้วย K ตัวที่สองนะครับก็คือโคสึโกสึคือทำอะไรอย่างขมักเขม้นอย่าย่อท้อทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะครับ ตัวที่สี่คือตัว Y คือยูกิยูกิก็คือความกล้านะครับ เราต้องกล้าที่จะ output ในสิ่งที่เราเรียนออกมาใช้ด้วย ตัวสุดท้ายคือตัว U คืออุคากาอุเป็นการคิคุแบบถ่อมตนนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเราต้องถาม ถ้าเราไม่รู้เราต้องฟัง ถ้าเราไม่เข้าใจหรืออยากจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ เราก็อุคากาอุไปโฮมงสรุไปหาคนที่เขารู้ไปหาคนที่เรามองว่าเป็น แรงบันดาลใจไอดอลของการเรียนภาษาญี่ปุ่นเรานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้พลังและได้เทคนิคได้รับฟังสิ่งต่างๆ จากคนที่เขาผ่านตรงนี้มาก่อนหรือสำเร็จในการเรียนมาก่อนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ IKKYU หรือ ห้า เทคนิคสำคัญในการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ประสบความสำเร็จครับ ถึงตรงนี้นะครับ ใครมีคำถาม ใครมีความเห็นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับฟัง Jdoratube ครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ